สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pim pimmada นะคะ เจอกันในคลิปนี้นะคะ วันนี้พิมพ์ก็จะมาเอาใจคอกาแฟโดยเฉพาะนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากาแฟที่กินแล้วไม่อ้วนนะคะปราศจากน้ำตาลแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ พิมพ์เองนะคะพิมพ์ก็เป็นคนที่แบบว่าติดกาแฟมากๆเลยทุกคนวันไหนที่ไม่กินกาแฟนี่คือบอกเลยว่าวันนั้นมันจะไม่กระปี้กระเป๋ามันไม่รู้สึกว่ามันตื่นตัวเลยนะคะ แต่แต่ค่ะทุกคนกาแฟที่พิมพ์เลือกทานนะคะ ก็ต้องเป็นกาแฟที่กินแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าพิมพ์อยู่ในช่วงที่ต้องควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะพิมพ์ก็อยากจะมาแนะนำนะคะ เป็นกาแฟที่พิมพ์กินอยู่ตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะที่เป็นคอกาแฟแต่กลัวอ้วนนะคะ ได้ลองทานด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ กาแฟ Fatis Coffee ค่ะกาแฟ Fatis Coffee นะคะ เขาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ปราศจากน้ำตาลแล้วก็แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมส่วนผสมสำคัญนะคะ อย่างถั่วขาวนะคะ ที่จะไปช่วยดักจับแป้งนะคะ ทำการย่อยแป้งแล้วก็รับพลังงานจากแป้งได้ช้าลงนั่นเองนะคะ แล้วก็มี amino acid chelate นะคะ นำเข้าจากอเมริกานะคะ พร้อมทั้งตระกูล สี่ แอล นะคะ ก็จะมี แอลคาร์นิทีน นะคะ แอลอาร์จีนีน แอลกลูตามีน และ แอลไกลซีน ค่ะ ที่ไปช่วยกระตุ้นการเผาผลาญนะคะ ทำให้เราเนี่ยมีหุ่นที่ฟิตกระชับขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็มั่นใจได้ในคุณภาพของเขาได้เลยนะคะ
เพราะเขาได้รับมาตรฐาน อย.ค่ะ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ สามารถทานได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาได้รับการรับรองจากเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ ส่วนวิธีการชงดื่มนะคะ เพื่อนๆสามารถชงได้แบบหลายสูตรเลยนะคะ จะชงแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ได้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบชงแบบร้อนนะคะ เราต้องการความเข้มข้นนะคะ ก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบกินแบบ กาแฟเย็นนะคะ ก็ชงกาแฟนะคะในน้ำร้อนนะคะ หลังจากนั้นก็คนกาแฟให้ละลายก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเลยค่ะ เราก็เพิ่มความมันนะคะ ด้วยนมไขมันต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้รสชาติกาแฟที่หวานมันอร่อยกลมกล่อมแล้วค่ะ
บอกเลยว่ากาแฟของเขาเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกาแฟโรบัสต้าแท้จากฟาร์มออร์แกนิกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรสชาติค่อนข้างมีความอร่อยกลมกล่อมนะคะ แล้วก็หวานมันนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะเขาใช้สารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็ครีมเทียมจากถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งหลังจากที่พิมพ์นะคะ ได้ลองทานกาแฟ Fatis Coffee นะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าพิมพ์ชอบมากนะคะ เพราะว่ากินง่ายนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารได้เยอะเลยนะคะ เวลากินข้าวนะคะ เรารู้สึกว่ามันอิ่มไวมากขึ้นนะคะ คือทุกวันเนี้ยพิมพ์กินข้าวไม่เคยหมดจานเลยอะทุกคนส่วนเพื่อนคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะลองทานกาแฟ Fatis Coffee นะคะหนึ่งกล่องนะคะเขาเขาก็จะมีกาแฟซองมาให้แบบนี้ สิบห้า ซองนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อ สอง กล่องนะคะทั้งหมด สามสิบ ซองนะคะ เพียงราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆจะได้ของแถมเป็นกระเป๋าผ้านะคะ แต่ถ้าซื้อ สี่ กล่องนะคะ หกสิบ ซองนะคะ เพียงราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนจะได้ของแถมเป็นแก้วน้ำนะคะ ยังไม่พอนะคะ พิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พิมพ์มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่โค้ดส่วนลดที่พิมพ์ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โค้ดนี้นะคะก็จะใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โค้ดส่วนลดนี้นะคะจะใช้ได้กับโปรนี้เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าอยากให้เพื่อนไปซื้อมาลองทานนะคะ แล้วก็เป็นโปรที่แบบว่าบอกเลยว่ามันคุ้มสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวพิมพ์แปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พิมพ์ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พิมพ์ด้วยนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลื่อนไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าเวลาที่พิมพ์อัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้มีการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ